สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็น อี พี ที่สามนะคะ Digi- Digital อ่า Security นะคะการจัดการความปลอดภัยในโลกโซเชียลนะคะผู้บรรยายในวันนี้ก็คือสนเจนจิลาพวงจักรทานะคะศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษค่ะและ
นางสาวนภาสิริพรหมปัญญาค่ะ เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานค่ะ
ค่ะก็ในที่นี้ก็จะเป็นเทรนเนอร์นุ่นนะคะกับเทรนเนอร์พลอยนะคะวันนี้เราก็จะมาให้ สาระดีๆกับคุณครูนะคะนำไปจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆของเรานะคะ ในหน่วยของการจัดความ การจัดการความปลอดภัยนะคะในโลกดิจิทัลนะคะ ค่ะสำหรับ ในหัวข้อนี้นะคะก็จะมี คอนเซปต์ที่จะให้คุณครูนะคะได้นำไปจัดให้กับผู้เรียนโดยที่หนึ่งนะคะก็คือการจัดความปลอดภัยแล้วก็วิธีการการป้องกันภัยที่จะเกิดจาก เกิดขึ้นกับข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ส่วนของระบบต่างๆด้วยนะคะสองก็การตื่นตัวนะคะสนใจแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะรูปแบบภัยต่างๆอย่างสม่ำเสมอเนาะเพื่อรู้เท่าทันเทคโนโลยีนะคะที่จะถูกไปพัฒนาขึ้นเรื่อยๆที่ถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือความสามสามารถประเมินความเสี่ยงล่วงหน้าได้นะคะว่าแล้วก็มีความพร้อมในการรับมือเทคโนโลยีอยู่เสมอนะคะ ค่ะมีจุดประสงค์ดังนี้ก็คือ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนนะคะตระหนักรู้ในรูปแบบภัยดิจิทัลนะคะที่มีความหลากหลายซับซ้อนแล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างเสมอเนาะสองนะคะเพื่อการเป็นพลเมืองที่ดีนะคะตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็เฝ้าระวังภัยดิจิทัลนะคะอันเกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวนะคะหรือคนรอบข้างนะคะข้อที่สามเพื่อยกระดับศักยภาพนะคะให้ในการเป็นผู้ใช้ดิจิทัลนะคะให้มีความปลอดภัยฉลาดรู้และรู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ
ค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ กิจกรรมจุดยืนผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ประเด็นการเรียนรู้ รู้จักอาชญากรรมทางไซเบอร์รูปแบบต่างๆนะคะ แล้วก็ ข้อสองคือรู้จักวิธีการป้องกันรักษาความปลอดภัยดิจิทัลนะคะ กระบวนการเรียนรู้คือผู้สอน ศึกษาและเตรียมประเด็นคำถามแบบปลายปิด มีคำตอบแค่ผิดกับถูกนะคะ เกี่ยวกับประเด็นความปลอดภัยไซเบอร์ Cyber Security นะคะ อาชญากรรมทางไซเบอร์รูปแบบต่างๆ ค่ะ ข้อสองคือแบ่งพื้นที่เป็นสองฝั่งโดยอาจจะทำเป็นป้ายคำว่าถูกหรือผิดติดไว้อย่างละฝั่งนะคะ สามคือให้แบ่งผู้เรียนออกมาทีละกลุ่มค่ะ โดยที่จะแบ่งกลุ่มทีละ หกถึงสิบ คนนะคะ ในกรณีที่มีจำนวนนักเรียนมากนะคะ ข้อสี่คือเมื่อผู้สอนอ่านโจทย์จบ ผู้เรียนต้องเลือกไปยืนอยู่ที่ฝั่งถูกหรือผิดเป็นการตอบโจทย์นั้น เช่น เราสามารถบอกรหัสผ่านกับเพื่อนสนิทเราได้หรือไม่คะค่ะ
ตรงนี้เราก็จะให้เด็กๆนะคะวิ่งไปที่ป้ายฝั่งที่เป็นถูกหรือผิดนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ข้อห้านะคะ ผู้เรียนอาจได้คะแนนนะคะ ซึ่งหากมีผู้เรียนตอบให้ตอบผิดนะคะ ให้ผู้เรียนอภิปรายรายความเข้าใจอะค่ะของตนเอง และผู้สอนให้ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีใบคำถามสำหรับครูผู้สอนค่ะ แล้วก็ป้ายคำว่าถูกหรือผิดหรือว่าเป็นเครื่องหมายก็ได้นะคะ
ค่ะก็ก็จะมีตัวอย่างให้กับคุณครูนะคะในการใช้ถามเด็กๆนะคะก็จะมีอ่าอย่างตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะจะเป็นคำถามว่าลิงก์ทุกลิงก์นะคะมีประโยชน์นะคะเวลาได้รับลิงก์มาจะต้องคลิกเข้าไปดูให้เด็กๆตอบว่าถูกหรือผิดคะนักเรียนเตรียมพร้อมแล้วก็นักเรียนก็จะวิ่งนะคะไปที่ป้ายคำถามไอ้ป้ายคำตอบว่าเป็นคำตอบที่ถูกหรือผิดนะคะหรือบางคุณครูบางท่านอาจจะมีป้ายเนาะป้ายที่เป็นป้ายเครื่องหมายถูกกับเครื่องหมายผิดให้กับเด็กๆเด็กๆอาจจะชูป้ายขึ้นมาในกรณีที่เด็กๆมีจำนวนน้อยๆเนาะประมาณยี่สิบนะคะหรือว่าสิบกว่าคนนะคะที่สามคุณครูสามารถทำป้ายเครื่องป้ายถูกกับป้ายผิดนะคะเด็กก็จะยกชูขึ้นมาว่าอ่าข้อนี้เป็นข้อผิดนะคะแล้วก็เฉลยให้เลยนะคะว่าในคำถามนี้ถูกหรือผิดนะคะแล้วก็คุณครูก็เพิ่มเติมเนื้อหานะคะให้กับคุณเด็กๆว่าทำไมเราถึงไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูในลิงก์นะคะลิงก์ที่เขาส่งต่อมาให้เราถ้าเรากดเข้าไปดูแล้วอาจจะเกิดอันตรายอย่างไรนั่นเองนะคะตัวอย่างข้อที่สองอีกนิดนึงนะคะก็คือข้อที่สองคุณครูก็จะถามคำถามว่าเราสามารถให้รหัส password นะคะ ได้กับคนอื่นนะคะที่น่าเชื่อถือหรือไว้วางใจอาจจะเป็นเช่นครูอาจารย์นะคะรุ่นพี่หรือว่า เพื่อนสนิท ได้หรือไม่ถ้าเป็นกลุ่มใหญ่ๆเด็กๆก็จะวิ่งเข้าไปที่ในพื้นที่ของคำว่าผิดหรือถูกใช่ไหมคะอ่าหรือถ้าเรามีจำนวนเครื่องเครื่องมือนะคะก็คือมีป้ายถูกหรือผิดนะคะเด็กก็จะชูขึ้นมานะคะเมื่อเด็กๆชูขึ้นมาบอกว่าถูกต้อง นะคะคุณครูก็ต้องให้คำตอบว่าเป็นคำตอบที่ผิดเด็กๆไม่น่าจะสมควรที่จะให้ password Facebook หรือว่าอ่า YouTube Instagram ต่างๆนะคะให้กับเพื่อนคนสนิทเพราะอาจจะทำให้เกิดผลร้ายอย่างไรคุณครูก็จะต้องให้คำแนะนำด้วยนะคะสำหรับตัวอย่างข้อคำถามก็จะมีประมาณทั้งหมดสิบ สิบหกข้อนะคะก็จะเป็นกิจกรรม สร้างความตื่นตัวให้กับเด็กๆของเรานั่นเองนะคะโดยคุณครูนะคะก็จะมีการประเมินนะคะในกิจกรรมนี้โดย มีสามประเด็นด้วยกันนะคะก็คือประเด็นที่หนึ่งนะคะก็คือ ผู้เรียนมีความตระหนักรู้ถึงภัยและก็ความเสี่ยงอันเกิดจากการใช้ดิจิทัลนั่นเองนะคะสองผู้เรียนมีทักษะและรู้จักวิธีการป้องกันและพร้อมรับมือกับภัยความเสี่ยงต่างๆนะคะและข้อสุดท้ายผู้เรียนมีความเท่าเทียมนะคะเอ่ยเท่าทันภัยดิจิทัลนะคะรูปแบบใหม่อยู่เสมอโดยเราจะคุณครูจะเป็นผู้ประเมินว่าเด็กแต่ละคนนะคะดีปานกลางและก็มากนะคะมีระดับดีปานกลางมากค่ะ
ต่อไปนะคะ กิจกรรมที่สองนะคะ Health and Peace ฉันถูกหลอกนะคะ ประเด็นการเรียนรู้คือ หนึ่ง ติดตามอัปเดตภัยข้อมูลรูปแบบต่างๆ ให้ทันต่อสถานการณ์นะคะ สอง คือรู้จักขั้นตอนวิธีการป้องกันภัยจากออนไลน์ค่ะ ข้อ สาม คือรู้จักหน่วยงานต่างๆ ที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือการถูกหลอกลวงหรืออาชญากรรมทางออนไลน์ค่ะ กระบวนการเรียนรู้นะคะ หนึ่ง ให้ผู้เรียนระดมสมอง และร่วมกันอภิปรายถึงปัญหาภัยออนไลน์รูปแบบต่างๆ ที่สร้างผลกระทบ กับตัวผู้เรียนและคนรอบตัวจากประสบการณ์จริง หรือจากข้อมูลข่าวสารที่ได้รับนะคะ ข้อ สอง ผู้สอน Input ข้อมูลความรู้เรื่อง ของรูปแบบ หรือลักษณะของภัยออนไลน์ค่ะ และมอบหมายงานเดี่ยวหรืองานกลุ่มให้ผู้เรียนค้นคว้า ตัวอย่างผู้ประสบภัยออนไลน์ กรณีตัวอย่าง วิธีการป้องกัน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ สาม ช่วยกันสืบค้นหน่วยงานที่รับแจ้งช่วยเหลือดำเนินการ ในกรณีที่ถูกหลอกลวงทางออนไลน์
ทางเทรนเนอร์นะคะ ทางเทรนเนอร์พลอยแล้วก็เทรนเนอร์นุ่นนะคะ ก็ได้นำโปสเตอร์นะคะ ที่คุณครูสามารถนำไป จัดกิจกรรมให้กับเด็กๆ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลข่าวสารนะคะ ให้กับเด็กๆนะคะ ได้ทราบข่าวว่าในให้รู้เท่าทันเกี่ยวกับมิจฉาชีพนะคะ โดยมิจฉาชีพเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบทางโทรศัพท์มือถือนะคะ อาจจะเป็นข้อความนะคะที่เด้งขึ้นมา แล้วก็เราอาจจะไปกดเผลอกดอะไรก็ไม่รู้ แล้วกดลิงก์นั้นรับ แล้วก็อาจจะทำให้ เกิดการหลอกลวงนะคะ แล้วก็ภัยอีกอันนึงก็คือภัยเกี่ยวกับผู้สูงวัยนะคะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณเด็กๆจะได้นำความรู้เนี่ยไปเผยแพร่ให้กับปู่ย่าตายายนะคะ คนรอบข้างนะคะ ได้รู้เท่าทันเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊ง call center นะคะ หรือว่า message ข้อความที่จะเด้งขึ้นมาในมือถือของเราถ้าเผลอไปกดแล้วดูดเงินของเราออกไปนะคะ จะดำเนินการอย่างไรนะคะ ก็จะมีช่องทางนะคะ ตามเว็บไซต์นี้เลยนี่เว็บไซต์ของ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ อี ที ดี เอ Thailand ตรงนี้นะคะ สามารถคลิกไป ให้กับชี้เป็นช่องทางนะคะ ชี้ให้เด็กๆสามารถเข้าไป เช็คข้อมูลได้นะคะ แล้วก็รูปแบบการเตือนภัยในรูปแบบของออนไลน์นะคะ ถ้าหากเราเจอมิจฉาชีพนะคะ ในโลกออนไลน์เราสามารถแจ้งไปได้ที่ หนึ่งสองหนึ่งสอง นะคะ ตรงนี้สามารถโทรศัพท์แจ้งเหตุได้กับให้กับ ทาง
หน่วยงานที่รับผิดชอบ
หน่วยงานที่รับผิดชอบได้เลยนะคะ ในในกิจกรรมนี้ก็จะฝากให้คุณครูนะคะ ไปเผยแพร่ให้กับเด็กๆ เพื่อที่เด็กๆจะได้รู้เท่าทันเกี่ยวกับมิจฉามิจฉาชีพเนาะ เทรนเนอร์พอยเพื่อที่จะ ป้องกันทั้งตัวของเด็กเองแล้วก็ครอบครัวบุคคลที่อยู่รอบข้างใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลโปสเตอร์
จะเป็น ค่ะข้อมูลโปสเตอร์ที่มีเรื่องราวนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับภัยนะคะของโลกออนไลน์เป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายมูนะคะ สายทำบุญก็ต้องดูดีๆนะคะ เช็คเพราะว่าจะมีอ่า เฟซบุ๊ก หลอกลวงนะคะ ที่จะบอกว่าทำบุญร่วมกับ ร่วมกับทางวัดนี้ทั้งทั้งที่ชื่อบัญชีนะคะ ต้องตรวจสอบด้วยว่าชื่อบัญชีเขาเป็นชื่อของทาง วัดหรือไม่นะคะ หรือว่าเป็นตัวชื่อของบุคคลนะคะ จะต้อง ตรวจสอบข้อมูลดีๆนะคะ เพราะว่า ช่องทางนี้อาจจะมาในรูปแบบของสายบุญได้ใช่ไหมคะเทรนเนอร์พลอยอ่าใช่ค่ะค่ะในส่วนของการประเมินในกิจกรรมนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
กิจกรรมที่สอง คุณครูจะต้องดูว่าเด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมของเราเนี่ยมีความกระตือรือร้นใน ในเรื่องของความปลอดภัยดิจิทัลไหมนะคะ อยู่ในระดับดีปานกลางหรือมากนะคะอ่าแล้วก็เด็กๆมีความตระหนักรู้ในภัยนะคะ วิธีการป้องกันตนเองเกี่ยวกับภัยดิจิทัลหรือเปล่านะคะ ข้อประเด็นที่สามก็คือรู้จักและเข้าจะเข้าถึงหน่วยงานนะคะ องค์กรต่างๆที่มีบทบาทในการต่อต้านภัยออนไลน์นะคะ ในรูปแบบต่างๆนะคะ
ต่อไปนะคะ กิจกรรมที่สามนะคะ เป็นกิจกรรมบิงโกภัยโซเชียลนะคะ ประเด็นการเรียนรู้นะคะ ภัยรูปแบบต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นจากสื่อโซเชียลและสังคมออนไลน์นะคะ ทั้งเกิดจากคนและโปรแกรมดิจิทัลนะคะ สอง การตระหนักรู้ตื่นตัวอยู่เสมอเมื่อใช้ดิจิทัลนะคะ กระบวนการเรียนรู้นะคะ หนึ่ง แจกกระดาษ เอ สี่ ให้ผู้เรียนคนละหนึ่งแผ่นนะคะ หรือแบ่งเป็นกลุ่ม แล้วพับกระดาษแบ่งช่องให้ได้เก้าช่องค่ะ สอง ให้ผู้เรียนเขียนภัยดิจิทัลในรูปแบบต่างๆ ที่ผู้เรียนรู้จักช่องละหนึ่งรูปแบบ ให้ครบเก้ารูปแบบ โดยไม่ให้ลอกกัน ดังตัวอย่างนะคะ คืออย่างเช่นช่องที่หนึ่งคือภัยจากลิงก์ปลอม ช่องที่สองคือภัยจากการแฮ็ก account นะคะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ ผู้เรียนเลือกรูปแบบภัยดิจิทัลต่างๆ เก้า อย่าง แล้วขานทีละอย่างพร้อมอธิบายลักษณะ ถ้าผู้เรียนคนหรือกลุ่มใดเขียนรูปแบบภัยดิจิทัลตรงกับผู้เรียนเลือกมาหรือมีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน ให้ผู้เรียนวงกลมในช่องนั้น สี่ นะคะ ผู้สอนขานรูปแบบภัยไปเรื่อยๆ ถ้ามีคนหรือกลุ่มใดตรงกับที่คุณครูขานครบสามช่องตามแนวตั้ง แนวนอน หรือแนวทแยงก็ได้นะคะ ถือว่าชนะบิงโกรับรางวัลหรือคะแนนค่ะ ห้า ถ้าในกรณีที่ยังขานไม่ครบทั้งเก้าภัย แต่ได้กลุ่มผู้ชนะแล้ว ให้ขานต่อเพื่อกลุ่มอื่นจะได้ชนะเป็นอันดับรองๆ จนครบทั้งเก้าอย่างของผู้สอนค่ะ ที่ที่คุณครูผู้สอนตั้งมาในเก้าช่องนะคะ หก คือหยิบยกประเด็นภัยที่ผู้เรียนเลือกมาตรงกันมากที่สุด เพื่อนำมาอภิปรายต่อยอด และลองหาประเด็นใหม่ๆ ที่ผู้เรียนเลือกมาเป็นการสรุปการเรียนการสอนค่ะ
มีตัวอย่างอย่างไรคะเทรนเนอร์พลอย
ตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างภัยของดิจิทัลนะคะ
ค่ะหนึ่งก็อาจจะเป็นอ่าหลอกโอนเงินใช่ไหมคะแฮกแฮกเกอร์เนาะแล้วก็ส่งเมลในไวรัลหรือว่าเป็นขายของออนไลน์ใช่ไหมคะข่าวปลอมอ่าส่งลิงก์ส่งลิงก์ปลอมให้เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นคำตัวอย่างนะคะที่เป็นคำที่ใช้ในภัยของดิจิตอลที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนของเรานะคะเด็กๆอาจจะคิดไม่ถึงแต่ว่าเราลองแอบกระซิบเด็กๆว่าเออมันมีแบบนี้นะลวงล่อลวงล่อลวงนัดพบอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นภัยอีกแบบหนึ่งที่เด็กๆอาจจะรู้นะคะ แล้วก็เขียนลงไปในตารางเก้าช่องนะคะอ๋อสิบสองใช่ไหมคะอ่าสิบสอง
อันนี้เขาเป็นตัวอย่างแบบสิบสองมานะคะ
อ่าค่ะ
อันนี้จะเป็นในถ้าสมมุติมีไอเดียในคำในลักษณะอื่น
ที่มีที่ใช้ในโซเชียลนะคะเราก็สามารถนำหยิบมาวางได้นะคะ
ๆค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับธีมของคุณครูที่จะตั้งขึ้นนะคะ เป็นหัวข้อนะคะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนนะคะ อย่างโรงเรียนตัวอย่างที่หยิบยกขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นปิงโกช่วงกักตัวอยู่บ้านนะคะ กักตัวอยู่บ้านจะทำอะไรบ้างเด็กๆก็จะเขียนว่า เล่นเกม ดูซีรีส์ ออกกำลังกาย อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่ทำให้เราเห็นว่า ธีมของเราเราสร้างเป็นแบบนี้เด็กๆเขาทำกิจกรรมอะไรนะคะ หรือธีมอีกอันนึงนะคะ ธีมที่นี่โรงเรียน อ่าถ้าที่นี่โรงเรียนนี้มีลักษณะอย่างไร อ่าก็เขาก็จะเขียนออกมาว่า อ่ามาโรงเรียนนี้มีลอกการบ้านด้วยนะคะ อ่าล้อชื่อแม่ชื่อพ่อ อันนี้ก็ไม่ดีเนาะ อ่าแล้วก็จะมีฟรี หรือว่าอันนี้เป็นตัวอย่าง สิบสอง ช่องนะคะ เราก็สามารถลดได้เป็น เก้า ช่องได้นะคะ หรือเอาเอาแบบ คนดังในโซเชียลก็ได้ใช่ไหมคะเทรนเนอร์พอยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีตารางเก้าช่องให้และให้เด็กๆเขียนว่า คนดังในโซเชียลมีใครบ้างนะคะ ที่เด็กๆรู้จักนะคะ ก็อาจจะเป็น ยกตัวอย่างเช่นใครนี่กามินใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ใครอีกคะ พี่จองใช่ไหมคะพี่
กรรชัย
พี่หนุ่มกรรชัย
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นอะไรดีคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถจับบุคคล ที่อยู่ในโซเชียลมาเขียนเป็น
เขียน
เกมให้กับเด็กๆ เด็กๆก็จะรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็มีการกระตือรือร้นที่จะได้ รางวัล แล้วก็ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมให้กับคุณครูด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากให้คุณครูนำไปประยุกต์ใช้ค่ะสำหรับในส่วนของคุณครูนะคะ ที่จะทำการประเมินผลนะคะ ในกิจกรรมนี้นะคะ ก็มีด้วยกันสามประเด็นก็คือ หนึ่ง ผู้เรียนนะคะ รู้จักภัยออนไลน์ รูปแบบต่างๆนะคะ ช่องทาง ของดิจิตอลต่างๆด้วยนะคะ สองนะคะ ผู้เรียนรอบรู้ในกลวิธีนะคะ ภัยออนไลน์ต่างๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ผู้เรียนศึกษาวิธีการป้องกัน ภัยออนไลน์แบบต่างๆ รูปแบบต่างๆ วิธีการแก้ไขต่างๆได้นะคะ ก็จะมีระดับการประเมินก็ดีปานกลางและมากค่ะ ค่ะสำหรับ อี พี สองนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ Digital Security นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการความ การจัดการความปลอดภัยนะคะ เกี่ยวกับดิจิตัลนั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้เทรนเนอร์พลอยและเทรนเนอร์เทรนเนอร์นุ่นนะคะ ก็ อยากจะ ให้คุณครูนะคะนำกิจกรรมดีๆ ทั้ง สาม กิจกรรมนะคะ ไปปรับประยุกต์ใช้กับเด็กๆนะคะ เพื่อให้เด็กๆรู้เท่าทันนะคะ เกี่ยวกับ สื่อเทคโนโลยีนะคะ ความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ